สวัสดีครับ ผม krubom นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวโปรแกรม Scratch กันต่อนะครับ ในส่วนของการจัดการโปรแกรมต่างๆนะครับ เมื่อเกิดมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น แล้วโปรแกรมใน Scratch จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สิ่งที่ผมจะพูดถึงมีอยู่ สอง อย่างนะครับ ในวันนี้ หนึ่ง ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนฉากนะครับ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนฉากขึ้น ตัวละครของเราก็จะมีคำพูดหรือจะทำอะไรได้นะครับ อย่างที่สองคือการชนกันของวัตถุนะครับ ถ้าเกิดมีวัตถุสอง สองชนิดชนกัน แล้วจะให้เกิดเหตุการณ์อะไรได้บ้าง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกครับ คือในส่วนแรกนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนฉาก background นะครับ โดยคลิกไปที่ในส่วนของ Stage นะครับ แล้วก็เลือกไปในส่วนของ Choose Backdrop นะครับ ผมจะเลือกเป็น Arctic นะครับ เป็นน้ำแข็ง หนึ่ง อัน พอผมเลือกไปปุ๊บจะเห็นว่าตรง Stage ของผมเปลี่ยนไปละ แต่ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถควบคุมได้โดยวิธีการเลือกไปที่ Backdrop นะครับ ใน Backdrop เนี่ยก็จะเจอว่าผมมี Background อยู่ สอง สอง อันละนะครับ อันแรกก็จะเป็น Back Backdrop หนึ่ง นะครับ ผมลบทิ้ง ให้ผมจะเหลือแค่อันเดียวก็คือ Backdrop ที่เป็นรูป Arctic นะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนตัวละครนี้เราสามารถย้ายไปไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ อ่า ถ้าเกิดมันกลับมาแบบนี้ก็กลับไปที่ Stage ต่อนะครับ แล้วเราสามารถ choose backdrop ได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกัน ผมจะลองเลือกอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลือกไปที่ Desert นะครับ ที่เป็นทะเลทราย สรุปแล้วตอนนี้เรามี backdrop อยู่ สอง อันนะครับ อันแรกจะเป็น Arctic นะครับ อันที่สองเป็น Desert นะครับ โอเค กลับมาในส่วนของ Sprite ครับ วิธีการกลับมาก็แค่กดลงไปที่รูปตัวแมวนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของโค้ดครับ เราจะมาลองโค้ดให้ตัวละครตัวนี้พูดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนฉากเกิดขึ้น ให้ให้แมวตัวนี้ของเราได้พูดนะครับ อันแรกเลยคือเมื่อเกิด event ขึ้นครับ when click นะครับ คลิกอะไรลงไป ผมจะบอกว่าถ้าเกิดคลิกแล้วให้เปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนฉาก background นะครับ โดยที่เราเลือกครับว่าเราจะเป็นอะไรนะครับ ผมตอนนี้ผมได้เซตไว้ว่าอันแรกมันคือ Arctic ใช่ไหมครับผมบอกว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น Desert นะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น Desert แล้วให้ทำอะไรครับ ไปในแถบของตัว Control นะครับ บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้น เลือกไปในส่วนของบอกว่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ Event ครับ ขอโทษทีนะ ไปที่ Event นะครับ When switch to นะครับ Desert ให้ทำอะไร ให้ตัวแมวนี้พูดว่า กลับไปในส่วนของ look ก็ได้นะครับ ก็จะเจอตรงนี้ ให้ตัวแมวพูดว่าฉันร้อนนะครับ อ่าผมจะบอกฉัน ฉันรู้สึกร้อน โอเค แล้วก็รอสองวิครับ เมื่อรอสองวิเสร็จ เราจะทำอะไรต่อ ผมจะบอกว่าเปลี่ยน กลับไปเป็น background เดิมครับ อ่า กลับไปเป็น background เดิม แล้วจะให้พูดว่า ฉันหนาวนะครับ ฉันรู้สึกหนาว โอเค เรามาลอง run ดูครับว่ามันจะทำได้ตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ คลิกลงไปครับ ฉันรู้สึกร้อนรอสองวิ ฉันรู้สึกหนาว เห็นไหมครับ ก็จะทำได้ประมาณนี้ แต่เราจะเห็นว่า อ๋อ มันเปลี่ยนแค่รอบเดียว ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนหลายรอบจะทำยังไงนะครับ เราก็คลิกที่ไปที่ปุ่ม Control นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ตรงในส่วนของ Forever ครับ แล้วเราก็ลากลงไปตรงนี้ครับ ให้ Forever เนี่ยมันเป็นการวนลูปนะครับ วนรอบให้ทำอย่างเงี้ยสลับกันไปนะครับ ไม่รู้จบนะครับอ่ะผมลองโกดูครับ ฉันรู้สึกร้อน ฉันรู้สึกหนาว อ่ะโอเค ตรงนี้จะเห็นว่ามีปัญหาเกิดขึ้นคือฉันรู้สึกร้อนและรู้สึกหนาว มีการทำงานใช่ไหมครับ คือผมลืมอะไรครับทุกคน คือผมลืมในส่วนของตัว ให้เปลี่ยนสวิตช์กลับไปนะครับ ผมก็จะสวิตช์ อ่า backdrop ไปเป็นอ่า desert นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ผมเพิ่มเข้าไปครับ แล้วผมก็ลอง run ดูใหม่ ฉันรู้สึกร้อน ฉันรู้สึกหนาว นะครับ ฉันรู้สึกร้อน ฉันรู้สึกหนาว อย่างนี้ครับ ก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้ อ่ะ โอเค นี่คือ แบบที่หนึ่งครับ เหตุการณ์แรก เรามาดูเหตุการณ์แบบที่สองต่อนะครับ เหตุการณ์แบบที่สองคือการชนกันนะครับ ผมจะขอไฟล์แล้วก็ new ขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ทำขึ้นมาใหม่ โอเค โดยที่แทนที่ไปที่เดิมไปเลย อ่ะ ผมจะเลือก sprite ออกมา คือรูปตัวแมวเหมือนเดิมนะครับ เอาสักขนาด ห้าสิบ แล้วกัน ก็ตัวเล็กๆหน่อยไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็เพิ่ม backdrop ลงไปนิดนึงครับ เป็นรูป อ่า รูปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่ง ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วผมจะเพิ่มตัว sprite เข้าไปอีกหนึ่งตัวครับ ผม จะเพิ่มเป็น หมีแล้วกันนะครับ รูปนี้ครับ เป็นหมี เอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหมีมา โอเค ในส่วนนี้ครับ ผมจะให้ ผมจะให้ตัวแมวกับหมีนะครับ เขาเดินมาชนกันครับ แล้วให้เขาพูดทักทายกัน ฉันคือแมว ฉันคือหมี อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมไปเซตที่ตัวหมีครับ คลิกไปที่รูปหมีสังเกตว่ามันจะเจอเมนูที่เป็นรูปหมีขึ้นด้านขวาตรงนี้นะครับ เป็นรูปไอคอนหมี แล้วเราจะทำอะไรกับตัวหมีนี้ได้บ้างนะครับ ผมจะบอกว่า when click นะครับ อยู่ในส่วนของ event นะครับ when click แล้วก็ให้ตัวหมีพูดครับ say นะครับอ่าพิมพ์ไปว่าฉันคือหมี อ่าฉันคือหมีนะครับ แล้วก็พูดไปประมาณ สอง วินาทีนะครับ อ่าผมจะให้หมีตัวนี้พูดไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆด้วยนะครับ วิธีการก็คือผมจะให้หมีเนี่ย อ่าเดินไปข้างหน้าด้วยนะครับ ทุก สิบเก้า นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเดินไปชนตรงขอบ ให้ตัวหมีเด้งกลับมานะครับ โดยที่ set rotation ให้ตัวหมีนี้กลับเป็นซ้ายขวา อ่าผมจะลองนะครับ ฉันคือหมี สอง วิแล้วหมีก็จะเดินไป สิบเก้า แต่ก็จะหยุดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเราไม่ได้สั่งให้หมีทำงานซ้ำ ถ้าผมต้องการทำให้หมีทำงานซ้ำเหมือนเดิมครับ ก็คือใช้คำสั่ง forever ลงไปตรงนี้ครับ แล้วมันก็หมีจะเดินทุกๆ สิบเก้า แล้วหมีก็จะพูดนะครับ พูดออกมานะครับอลองเดินดูครับปุ๊บหมีพูดนะครับ ฉันคือหมีเดินไป สิบเก้า ฉันคือหมีเดินไป สิบเก้า ประมาณนี้ครับอ่ะมันอาจจะช้าไปผมเปลี่ยนตัวเลขนิดนึงแล้วกัน stop ก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนตัวเลขเป็นสัก ห้าสิบอ่าผมลอง play ปุ๊บอ่าฉันคือหมีครับเนี่ยหมีเขาก็จะพูดอย่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้ครับ ในส่วนของการเราที่เรียกว่าอะไรให้คำสั่งหมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะลองให้คำสั่งไปที่ตัวแมวบ้างนะครับ ก็คลิกไปที่รูปแมวไอคอนก็จะเปลี่ยนไปแล้วเราจะเริ่มโปรแกรมให้ตัวแมวนะครับ ตัวแมวเนี่ยก็จะเป็นบอกว่าฉันก็คือแมวเหมือนกัน เราก็สามารถคลิกได้ซ้ำแบบเดิมนะครับ เราก็บอกว่าถ้าเกิด when click นะ ให้ตัวแมวเนี่ยเดินเหมือนเดิมเลยครับอ่ะไปเหมือนกันครับ เดินไปสัก สามสิบอ่ะแมวเดินช้ากว่าหมีนิดนึงนะครับ ให้แมวเดินไป สามสิบ แล้วก็ถ้าเกิดชนขอบซ้ายขวานะครับ ก็ให้เดินวกกลับมาด้วยนะครับอ่าให้เดินวกกลับมา แล้วต่อไปตอนนี้แมวยังไม่ได้พูดอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราจะให้แมวพูดเราก็ค่อยพูดบอกว่าให้แมวมันพูดว่า say อะไร แต่ตอนนี้ผมจะทำให้แมวมันเดินไปก่อนเฉยๆนะครับ แมวยังไม่พูดนะครับผมจะบอกว่าให้แมวเดินไปก่อนเฉยๆ เราลอง run ดูครับ ว่าแมวเราเดินไหมโอ้โห แมวเราเดินไวมากครับ คือแมวเราเดินไวแบบนี้เพราะเราไม่ได้สั่งให้พูดอะไร โอเค ผมกด stop ก่อนนะครับ แล้วผมก็ใส่ไปแค่ใส่สิบแล้วกัน อ่ะ ดูแมวผมเออก็เดินไปสิบปุ๊บนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แต่ผมอยากให้ถ้าเกิดแมวชนหมีขึ้นมา ผมจะให้ทำอะไรนะครับ ผมก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า if ตรงนี้ อ่ะ มีตรงนี้นะครับ ผมเลือกไปต่อข้างล่างตรงนี้ ถ้าแมวเดินไปตรงนี้แล้วก็ชนกับหมีครับ การชนนะครับจะอยู่ตรงอ่า sensing นะครับ นี่ sensing นะครับ sensing ขอโทษทีครับ บอกว่า touch อ่า touch กับอะไรนะครับ touch กับหมีนะครับ อ่า ถ้าเกิด touch กับหมี ถ้าแมวชนกับหมีแล้ว ให้แมวเปลี่ยนท่าทาง ผมจะบอกว่าให้แมวเปลี่ยนท่าทางนะครับ การเปลี่ยนท่าทางของแมวอยู่ที่ look นะครับ อ่า next costume อย่างที่เคยบอกในบทที่หนึ่งนะ ว่าแมวมันสามารถเปลี่ยนท่าทางได้ ในตัวละครสไปซ์ตรงนี้จะแมวมันจะสามารถเปลี่ยนได้สองท่านะครับอ่า ให้แมวเปลี่ยนท่าทางแล้วก็ให้แมวพูดด้วย ผมจะให้แมวพูดนะ ผมจะให้แมวพูดว่า สวัสดีหมีอ่า สวัสดีคุณหมี โอเคครับ แล้วก็สองวินะครับ แล้วก็ให้แมวเปลี่ยนท่าทางกลับคืนไปนะครับ แล้วก็เดินวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราลองดูซิ ปึ๊บ อ่า สวัสดีคุณหมี โอ้โห อย่างนี้เห็นไหมครับ เขาคือเขาเดินชนกันอยู่ เขาก็จะทักทายกันครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เหตุการณ์มันจะเป็นการชนกันแบบนี้ครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดแมวกับหมีเดินชนกันเมื่อไหร่ แมวก็จะพูดนะครับ แล้วก็ส่วนหมีก็จะเดินไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือเรื่องของการชนกันนะครับ โอเคครับ หวังว่าคงจะเอาไป adapt apply แล้วก็ลองทำงานอื่นๆได้ต่อไป ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ